กลับมาช่วงที่ 2 ของลุงแจ่มออนแอร์นะคะเรากำลังพูดคุยกันถึงหนึ่งตัวอย่าง
ครับ
ในการเตรียมความพร้อมของนักลงทุนไทย แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะรับนักลงทุนต่างชาติก่อนที่จะมีการเปิด AEC อย่างเต็มรูปแบบนะคะ นั่นก็คือศูนย์กระจายสินค้ารูปแบบใหม่ครบวงจร ใจกลางกรุงเทพมหานคร หรือว่าหนึ่งในเอเชียเลยนะคะโชดีซีนะคะ
อืม ครับ
มีอะไรบ้างที่จะดึงดูดนักธุรกิจต่างชาติคะ
<laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็โครงการนี้ก็ที่อย่างที่เรียนนะคะ ตั้งอยู่กลางใจเมืองกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่ง เป็นโครงการอยู่บนพื้นที่ 29 ไร่นะคะ บนพื้นที่ก่อสร้างเนี่ย 156,000 ตารางเมตรนะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบค่ะ บนหลังคาเราเนี่ยก็จะเป็นโซลาร์ฟาร์มนะคะ
โซลาร์ฟาร์ม ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเอง
ค่ะแล้วก็การก่อสร้างของเราเนี่ยรองรับ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องการ ทางด้านโลจิสติกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนาดของรถบรรทุกนะคะต่างๆ
ค่ะ
โดยที่ความสูงของอาคารเราเนี่ย floor to floor เนี่ยประมาณ
อืม ครับ
5 ชั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เรามีระบบ
หมายถึง มาจากลำเรือใหญ่ทะเล
ค่ะ
ก็ลากเข้าไปได้เลย
ใช่ค่ะ
อืม
ฮะ
แล้วอาคารเรา
ห้องเย็น
ใช่ค่ะยังมีระบบที่ลดอุณหภูมิความร้อนจากภายนอกนะคะ
ครับ
เมื่อเข้าสู่อาคารแล้วจะลดลงประมาณ3องศานะคะ
ค่ะ
อืม
เรามีลิฟต์ขนส่งเนี่ยที่จุประมาณ 3.5 ตันนะคะในการที่จะบริการ ขนถ่ายสินค้าขึ้นไปตามชั้นต่างๆนะคะแล้วเราก็ยังมีบันไดเลื่อนนะคะเพื่อรองรับผู้ประกอบการและก็ผู้มาใช้บริการในอาคารอีกนะคะถึง
ครับ อืม 3.5 ตันนี่เท่ากับรถบรรทุกเลยนะใหญ่กว่ารถบรรทุกอีก
รถ
ใช่ไหม
รถเก๋งเนี่ยเข้าไปได้ค่ะนะคะโดยที่เรามีที่จอดรถเนี่ยภายใต้อาคารเนี่ย
รถยนต์เข้าไปได้เลย อืม
ประมาณ 800 คัน แล้วจอดอยู่บนถนนเนี่ยอีก 400 คันนะคะ
ครับ
โดยความสูงเนี่ย ที่ใต้อาคารเนี่ยประมาณ 2.8 เมตรนะคะ เราตั้งใจที่จะทำให้เป็นอาคารที่อยู่ในระดับ world class นะคะโดยที่เราก็ เชิญวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านแผ่นดินไหวระดับโลกคือ
โอ้อันนี้สำคัญนะ
คุณ
ค่ะ
เพราะช่องเราก็ช่อง rawangpai
มิยาโมโตะนะคะ
ต้องป้องกันเรื่อง
เนี่ยนะ
ค่ะ
ของภัยพิบัติด้วยใช่
สั่นแล้วไม่เป็นไรเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ไหมคะอันนี้ให้เห็น
สั่นแล้วไม่
ใช่
ภาพ
เป็นไร
เมื่อสักครู่นี้เลยเห็นเลย
ก็เขาออกแบบทางด้านวิศวกรรมของตึกนะคะเพื่อรองรับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แรงต้านทานแผ่นดินไหวไว้ด้วยค่ะ
คุณนยาคิดว่าเป็นตึกแรกของไทยไหมที่ประกาศชัดเจนว่า
น่าจะเป็นใช
ใช่
ป้อง
่
ค่ะ
กันแผ่นดินไหวได้เนี่ย
ใช่ค่ะเป็น
ค่ะน่าจะเป็น
ไม่ค่อยมี
อาคารแรก
ตึกแรกนะคะ
คนไทย
เป็นอาคารพาณิชย์
สนใจนะ
ใช่ไหมคะ
แรกและใหญ่ที่สุดในเมืองไทยค่ะ
ให้ความ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
สำคัญถึงเรื่องภัยพิบัติด้วยอุบัติภัยด้วย
ค่ะ ซึ่งบริษัทนี้ก็ได้ทำทางด้านเขาเรียกอะไรการวางออกแบบให้กับทาง ธนาคาร แห่งหนึ่งในประเทศไทยด้วยนะคะคือเป็นการอาคารที่มีอยู่แล้วค่ะนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็อย่างที่เรียนนะคะหลังคาเราเป็น solar roof เพราะว่าเป็นโซลาร์ฟาร์มเพราะเราต้องการที่จะให้ อาคารนี้เป็นอาคารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นอาคารสีเขียวนะคะ
ครับ
แล้วก็ไอคอนข้างบนที่ข้างบนนี้ก็เป็นสำนักงานของเรานะคะที่เราพยายามจะบอกว่าบอกกับทุกคนที่มองโชว์ดีซีว่าเราเนี่ยเป็นหนึ่ง ในผู้ที่รักสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วเรา
ค่ะ
อืม
ก็เป็นทั้งขายส่งขายปลีกและการให้บริการ service แล้วก็ทางด้านโลจิสติกนะคะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ทางด้าน คลังสินค้าเราตอบสนองทุกพื้นที่
แบบนี้ไม่ค่อยมีในเมืองไทยใช่ไหมถ้าเมืองไทยก็จะบอกว่าเป็นห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
อัน
ค่ะ
อันนั้นปลายทาง
นี้ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
คือผู้บริโภคผู้ซื้อ
ค่ะ
เออ
นะคะประชาชนไปซื้ออันนี้
เป็นที่ทำธุรกิจ
รองรับธุรกิจเลยใช่ไหมคะคอนเซ
ใช่ไหม ทำ
ใช่ค่ะ
ปต์ว่ายังไงนะคะ
ธุรกิจนะ
เป็นได้ทุกอย่างเพื่อทุกธุรกิจนะคะ
ครับก็แปลว่าผมไม่ต้อง
ได้
เคลมเรื่องนี้เลยนะคะ
มีที่ทำงาน
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมฮะผมไม่ต้องมีออฟฟิศผมไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นไม่ต้องมีโกดัง
ค่ะ ไม่
มีแค่ความรู้แล้วก็
แล้วก็มาใช้
มาทำธุรกิจได้
ใช่ค่ะก็ขอ
อ๋อ
อ๋อ
มาใช้พื้นที่ที่เราค่ะ
ทำธุรกิจ
ค่ะ นักธุรกิจต่างชาติถ้ามาเนี่ย
ค่ะ
เออ
หิ้วกระเป๋าใส่เงินอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็
มาลงทุนเลย
ค่ะ
หิ้วกระเป๋ามาใบเดียว
ค่ะนอกจากนั้น
มาไปเดียว
อ๋อ
เรายังมีเครือข่ายทางธุรกิจที่สามารถเกื้อกูลกันได้ในโชว์ดีซีด้วย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรเป็นไฮเทคไฮเทคไหมฮะ
ไฮเทคนะคะ
ฮะ Wi-Fi อะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะมันอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อเรามีค่ะเรามี fiber optic อะค่ะอย่างที่
ไหม
ค่ะ
เรียนไงคะว่า
ครับ
ตอนนี้เนี่ยค่ะในการทำธุรกิจเนี่ย อินเทอร์เน็ตความเร็วของอินเทอร์เน็ตเป็นส่วนสำคัญมากในการ
ค่ะ
อืม
ดำเนินธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งรูปส่งไฟล์
ครับ
อ่า
ข้อมูลต่างๆการประชุมทางไกล
อืม
จำเป็นมาก
จำเป็นมากนะคะเรา
ค่ะ
ครับ
ก็รองรับระบบ
อย่าง
ครับ
ตรงนี้ด้วยค่ะ
video conference ห้องประชุมนี่ต้องเตรียม
สามารถค่ะ real time แล้วของเราเป็นระบบที่ทันสมัยที่สุดค่ะ
รองรับนักธุรกิจเขา อ๋อเหรอคะ
อืม
ค่ะ
เป็นลักษณะยังไงอะคะ
เพราะว่าการออกแบบเนี่ยนะคะเราจะต้องมีการออกแบบตั้งแต่เริ่มแรกคือ ระบบอินเทอร์เน็ตหรือระบบการ เขาเรียกอะไรคะใส่ระบบ fiber optic เนี่ยจะอยู่ในผนังค่ะของรอบอาคารค่ะ
ค่ะ อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอคะ
ค่ะแล้วก็ทุก unit
ค่ะ
อืม
ของลูกค้าเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะต่อเชื่อมโยงระบบ
ค่ะ ค่ะ
high speed อินเทอร์เน็ตได้เป็น
ให้ความสำคัญกับเรื่อง IT
ultra high speed อินเทอร์เน็ตค่ะ
รู้ รู้อุลตร้าเลย
Ultra High Speed นี่คือขั้นเทพเป็น
ค่ะ
เหรอ
ภาษาวัยรุ่น
ขั้น ใช่ขั้นเทพ
แล้วกสท
ค่ะ
ขั้นเทพ
ชประมูลทันเหรอ
<laughs> ทันค่ะ
นี่รอ
<laughs> เปิดประมูลไม่ทันทำไง
นี่เพิ่งรอลุ้นไปเหมือนกันใช่ไหมเพิ่งลุ้นไปเหมือนกัน
ใช่ไหม
ค่ะเพราะอันนี้
ค่ะ
อืม
เป็นสิ่งสำคัญค่ะที่จำเป็นของนักธุรกิจ
เอาไฮเวย์มาประเทศไทยยังเป็นซอยอยู่นะ
<laughs> ค่ะ
ใช้ได้เปล่าไม่รู้
อย่างใน ค่ะอย่างในเมืองนอกค่ะลุงแจ่มค่ะคุณประภาวันเขาจะเห็น
เออ ครับ
อย่างย่านธุรกิจที่เขามีแบบลักษณะแบบนี้เป็นศูนย์กระจายสินค้าหรือว่าเป็นพื้นที่ที่รองรับนักธุรกิจเนี่ยสิ่งสำคัญเขาจะมีห้องประชุม
ค่ะ ค่ะ
video conference ให้
ค่ะ
เออ
เช่าเลย
ของเราก็มีค่ะ
อันนี้เราเน้นเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
ของเรามีห้องประชุมขนาดใหญ่นะคะ
อืม
ที่ชั้น 6อะค่ะคือเป็นที่ส่วนหนึ่งเราเป็นโซลาร์ฟาร์มอีกส่วนหนึ่งเราก็ทำเป็นห้องประชุมนะคะ
อืม
จุคนได้ประมาณ 1,000 คนบนพื้นที่ 1,500 ตารางเมตรซึ่งเรามี ในนี้โชว์อยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ดูนิดนึงนะคะว่า โทษนะคะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นภาพให้เห็นว่ามีหลายส่วน
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือถ้าเรามองจากภาพอาคารที่ตัดเข้าไปอย่างคือรูปนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เราจะเห็นว่าเราประกอบธุรกิจดำเนินธุรกรรมยังไงนะคะอันนี้ก็คือชั้นแรกก็จะเป็นสินค้าทั่วไปแล้วก็สินค้าที่จำเป็นนะคะ
คืออะไรฮะถ้า consumer product ใช่ไหม
ก็คือ ก็อย่างเช่น
คืออะไร
อาจจะเป็นของใช้ที่จำเป็นอาจจะมีร้านอาหารบางส่วนนะคะธนาคาร
ครับ
service แล้วก็เป็นพวกโลจิสติกต่างๆ
อ๋อครับ
ค่ะ
บริษัทโลจิสติกต่างๆนะคะ
ประชาชนทั่วไปก็เดินได้เหมือนกัน
เดินได้ค่ะเดินได้
ค่ะ
เผื่อไปปิ้งแล้วก็กลายเป็นคนรวยในอนาคต
โอ้จะ
<laughs> เดินไปก็คิดไอเดียธุรกิจใช่ไหมคะ
ใช่เดินไปหา
ค่ะใช่และอย่างชั้นที่ 2เนี่ยค่ะก็จะ
แฟชั่น
ค่ะ
เป็นพวกแฟชั่นต่างๆนะคะแฟชั่นอันนี้ก็จะเป็นพวก
แฟชั่น clothing accessory
เครื่องหนังรองเท้ากระเป๋าอะไรเงี้ยที่จะขายส่งขายอะไรเงี้ยมา
แต่
ค่ะ
เลยค่ะ
ไม่ใช่เป็นการเหมือนเอากระเป๋ามาตั้งไว้เพื่อจะขายหมายถึงว่าในนั้นก็ยังจะมีผู้ผลิตมีการเจรจาซื้อก็จะซื้อกระเป๋านี่ไปขายที่ไหนได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะหรือถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ประกอบการบอกว่าเอ้ยของเรามีในสต็อกเยอะแยะเราอยากจะทำเป็น wholesale ก็ยินดีเพราะว่าถือว่าเขาก็ทำเพื่อการค้าการขายเราจะไม่เข้าไป
ครับ ก็ทำได้
มีข้อบังคับอะไรตรงนี้ในการทำธุรกิจของเขา
ผมมาจากเชียงใหม่ผมก็มาซื้อไปขายได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อย่างตอนนี้ปัจจุบันตามสำเพ็งพาหุรัดที่มีปฏิ3ตี4นะคะเขาจะมีแบบตามข้างถนนนะคะร้านเต็มไปหมดพ่อค้าแม่ค้าจากต่างจังหวัดก็จะมาซื้อของเยอะๆเพื่อจะไปขาย
ครับ เอาไปขาย ใช่
เราก็มองว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดผู้ประกอบการในกลุ่มนั้นเนี่ยนะคะยินดีที่จะมาใช้พื้นที่เราตรงนี้นี่ก็จะสะดวกกับทั้งผู้ที่มาซื้อในเรื่องการจอดรถจอดลาอะไรก็จะสะดวกนะคะ
ค่ะมีอะไร
ค่ะ
สำเพ็งน้อย
อีกคะ
ค่ะ
<laughs> สามีน้อย
สำเพ็งน้อย <laughs> ก็ได้อย่างที่เรียน
ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์เมื่อ
ให้ทราบอันนี้
อันนี้แหละ
สักครู่
ก็เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะคะก็จะอยู่ชั้น4หรือชั้น5ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าใช้พื้นที่เยอะนะคะและอันนี้ก็อย่างที่เรียนนะคะทีนี้ในส่วนที่เป็น ทานโทษ
สำนักงานใช่ตรงนี้
ค่ะสำนักงาน โทษนะคะ เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่คุยก่อน <laughs> นะคะ
ก็จะเป็นมีทั้งสำนักงานด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่บอกว่า
ค่ะ
คนอยากไปเช่าสมมติวันนี้
ค่ะ
อ่า
คุณลุงแจ่มมาจากต่างประเทศใช่ไหมคะถ้าเป็นนักลงทุนต่างประเทศก็มา
ค่ะค่ะ ค่ะ
หิ้ว
ค่ะ
ติดต่อได้เลย
กระเป๋ามา
ค่ะ ค่ะอย่างเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการใช้พื้นที่ที่เรียนให้ทราบนะคะที่เราจะมีบริการพื้นที่ตั้งแต่40ตารางเมตรถึง 4,000 ตารางเมตรขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ประกอบการนะคะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ครับ
คืออย่างห้องนี้นะคะขออนุญาต
กินไม่ถูกเลย
The Unit ใช่ไหมคะ
โอ้ย
The Unit คือ
ค่ะ ค่ะคืออันนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ประมาณ40ตารางเมตรนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบสามารถทำเป็นออฟฟิศได้ติดต่อทางธุรกิจได้นะคะแล้วก็จัดวางสินค้าโชว์สินค้าสต็อกสินค้าได้อันนี้คือแค่ 40 ตารางเมตร
ค่ะ ค่ะ นี่เปิดบริษัทได้เลยล่ะ
ใช่ค่ะเปิดบริษัทได้เลยนะคะแล้วก็
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น80 ตารางเมตร
ค่ะสำหรับ
ก็เขาสามารถโชว์สินค้าอันนี้ก็
อ่า
อย่าง mock up อันนี้ก็จะเป็นขายพวกเสื้อผ้านะคะก็มีที่นั่งเจรจาธุรกิจเป็นโชว์รูม
ค่ะ อาจจะดูตัวอย่างสินค้าก่อนก็ได้
ค่ะดูสินค้าขายสินค้าได้อย่าง
ค่ะ
ครับ
นี้นะคะ อันนี้ก็ 80 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะประมาณ 200 ตารางเมตร อย่างที่เรียนนะคะว่า ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเลยค่ะว่า ต้องการใช้พื้นที่อันนี้ เป็น all in one ก็ได้ เช่น ข้างหลังก็เป็น warehouse ข้างหน้าก็เป็นโชว์รูมเล็กๆนะคะ แล้วก็ขายสินค้าทำออฟฟิศได้ อันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็นต้นนะคะ ค่ะ
มีขายหวยไหมฮะ
ขายหวยยังไม่มีอ๋อแต่เรามีธุรกิจออนไลน์ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ธุรกิจออนไลน์นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าใช้คอมพิวเตอร์อย่างเดียวค่ะ
อืม
ค่ะ
ติดต่อกับผู้ค้าผู้ขายเสร็จแล้วเขาก็ส่งเอาสต็อกสินค้าจากข้างบนแล้วก็โลจิสติกส่งให้ลูกค้าได้เลย
ครับ
ตอนนี้ธุรกิจ
ค่ะ
อืม
ออนไลน์นี่เยอะมากๆแล้ว
เยอะมากค่ะ
จาก
อืม ครับ
ที่เขาเรียกกัน pre-order
ใช่ค่ะ
จากต่างประเทศเวลาเดี๋ยวนี้คนไทยก็นิยม
ถูกกว่า
ดูรูปแบบใช่ไหมคะสินค้าสมมติสินค้าแบรนด์เนมรองเท้ากระเป๋าที่เคยจะ
ใช่ค่ะ
จะสั่งเข้าไป
สั่งจาก ต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
นี่เลยใคร
กดในนี้ได้
ตั้งเลยใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม ครับ
ธุรกิจออนไลน์ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งของผู้ประกอบการของเราค่ะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็คือทุกธุรกิจเลย
เราตอบสนอง
นะ อืม
ทุกธุรกิจค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้
ค่ะ
<laughs> ครับแล้วมีอะไรอีกฮะนอกจากแฟชั่นเฟอร์นิเจอร์ไอทีและการสื่อสารใช่ไหมครับ
มีมาจับจอง นะ
ค่ะ
แล้วก็สินค้าตกแต่งบ้าน
โลจิสติกค่ะ ค่ะ
ครัวกลางอะไรครับ Central Kitchen
ค่ะ คืออันนี้เรามองว่าเราจะแยกโซนนะคะ
เป็นธุรกิจยังไงฮะ
อย่างที่โชว์ไปเมื่อกี้นี้จะเป็นอาคาร A เราเรียกอาคาร A อาคารนี้จะไม่มี
อาหาร
ธุรกิจประเภทอาหาร ยกเว้นแค่เราจะมี food court 1,500 ตารางเมตร ให้สำหรับคนที่ทำธุรกิจอยู่ในอาคารได้รับประทานอาหารนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่สำหรับการผู้ประกอบการที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ยเราจะแยกโซนนะคะ เรียกว่า อาคาร ทางโซน CK นะคะ คือ Central Kitchen นะคะ คือตรงนี้เนี่ยเราจะมี
อืม
ลูกค้าเราเนี่ยผู้ประกอบการที่ทำทางด้านธุรกิจห้องเย็นเลยยกตัวอย่างเช่นนะคะ
ครับ
คือเขาเป็นอาชีพเขาเลยอะค่ะ
อืม
เขาก็แทนที่ ทุกร้านร้านเล็กร้านน้อยเนี่ยต้องมีตู้เย็นเป็นของตัวเองสำหรับแช่ของสดของอะไรต่างๆ เนื้อสัตว์ผักเผือก
ครับ
ใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องมาใช้บริการของผู้ประกอบการรายเนี่ยของเราก็ทำเป็นห้องใหญ่เลยนะคะ
อืม
แล้วก็ทำเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น
ครับ
แบ่งพื้นที่ให้ใครอยากจะแช่หมูแช่ปลาแช่
ให้เช่า
เนยอะไรก็มาเช่าพื้นที่เขาในนี้
ค่ะ
ซึ่งก็จะได้มาตรฐาน
ค่ะอ๋อ
แล้วก็ปลอดภัยถูกสุขลักษณะ
อ่ะถ้าผมเป็นอิจิบังนะอิจิบัง
อิจิบังเหรอคะ
อิจิบังนี่เขามีโรงงานอยู่ตามชานเมืองที่ถูกน้ำท่วมไปคราวก่อนนี่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะเขาจะมันจะมาเกี่ยวข้องเพราะว่าคนไปทานก็ไปทานที่ห้างใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ไปในร้านทาน
ค่ะ
สาขา
ค่ะ
แล้วมันจะมาเกี่ยวอะไรกับไอ้ตรงนี้ไหม
ต่าง
ก็อย่างอิจิบังใช่ไหมคะเขาจะต้องมีการเตรียมพวกบะหมี่
อาหารอะไรมีไหม สมมติ อาหารไว้อยู่แล้ว
ๆต้องมีอาหารสด
เตรียม ต้องมีอาหารสดวัตถุดิบต้องมาแล่
วัตถุดิบ
ปลาแล่เตรียมหั่นผักอะไรก็ใส่เป็นถาดถาดถาดก่อน
ปลาเนื้อ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็มีรถขนส่งไป
ค่ะ
เนี่ยค่ะอิจิบังก็จะเหมาะมาก สมมุติว่ามาเช่าพื้นที่เราเขาก็จะแบ่งโซนเลยเขา
ทำไงฮะ ก็มีโรงงานอยู่ที่นู่นปทุมธานี
ค่ะสมมติ
ไกลหน่อย
นนทบุรีทางโน้นนะ
เขาไกลถ้าเขาคำนวณตัวเลขแล้วเนี่ย
แต่อันนี้ใกล้ค่ะ
เห็นชัดค่ะว่าในระยะเวลาอยู่กับเราเนี่ยสมมติ
ค่ะ
28 ปีเนี่ยเขาจะลดต้นทุนทางด้าน
อืม
การขนส่งเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำมัน
ครับ
เรื่องกำลังคนเนี่ยได้มหาศาล
ค่ะ
ครับ
โอ้
นะคะและเวลาด้วยซึ่งเวลาเป็นสิ่งสำคัญมากตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นธุรกิจใหม่นะคนไทยจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้แต่
ธุรกิจใหม่
และที่สำคัญนะที่คุณแจ่มพูด
ว่า
ค่ะ
มาแล้วก็ที่คุณประภาวันพูดมาเนี่ยเผื่อเกิดน้ำท่วมใหม่
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
นะจะได้ไม่ต้องอยู่ในจุดที่อันนี้ก็ท่วมสาขานี้ก็ท่วมโรงงานนี้ก็ท่วมอันนี้ใกล้เลยของไม่ขาด
ครับ ครับแต่ถ้าที่นี่ท่วมนี่อด แต่ถ้าที่นี่ท่วมก็อดกันหมด
หมายถึงว่าเราอดใช่ไหม
<laughs> ครับ
ลูกค้าอด
เดี๋ยว
ค่ะ
ไปด้วย
เรามาดูกันฮะว่าใครกันนะที่คิดได้ขนาดนี้แล้วก็ไม่ใช่คนไทยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ก็คือเราก็คือคนไทยเนี่ยค่ะที่นั่งคิดกันแล้วก็มองว่า
ไป ร่วมทุน
ตลาดโลกเนี่ยตอนนี้มีความต้องการอะไร แล้วกลับมามองประเทศไทยว่า
ค่ะ
อ๋อ
ธุรกิจอะไรที่น่าจะเซิร์ฟในหลายที่น่าจะเหมาะกับกลุ่มชนต่าง
แต่เขาบอกว่าเป็นนักลงทุนมาเลมาบุก AEC ในประเทศไทยนะใช่ไหมเดี๋ยวเราคุยกันก็แล้วกันว่า
ๆค่ะ ใช่ค่ะก็เขามองเห็นโอกาส ค่ะค่ะ
ไปเป็นใคร
ดูซิว่าเรายังไม่จะไปบุกเขาเขาบุกเราแล้วนะคะแล้วจะมี
มาบุกเราก่อนซะแล้วนี่นะฮะ
ค่ะ
ผลกระทบผลดีผลเสียอะไรกับการเตรียมพร้อม
ครับ
AEC นะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะคะตั้งใจฟังดีๆค่ะ
ครับ ทีนี้กลุ่มทุนใช่ไหมฮะ
ก็จะพูดกลุ่มทุน
ปีนังอ่ะ
ปีนังนะคะ